สวัสดีจ้า แม่มะลิมาดามบ้านนอกมาแล้วจ้า มื้อนี้แม่มะลิสิมาเม้ามอย เม้ามอยตามภาษา เลิกงานอาบน้ำแล้วเลิกงานก็มื้อนี้สิมาเว้าแวะมาเว้าเม้ามอย <laughs> แวะมาเม้ามอยจักหน่อยจ้ะ เพราะว่าเขาเจ้าว่ามีคนนั้นเขาเจ้าว่าเนาะกลับเมืองไทยยามใดเขาเจ้าก็ว่า โอ้ย ไปอยู่เมืองนอกคือสิสำบายเนาะจั่งซี้นะมาฟังกันเด้อจ้าว่ามันสำบายบ่ เจ้าว่าเขาเจ้าถามเนาะจ้าว่า อั่นไปอยู่เมืองนอกนี่คือสิสำบายเนาะได้เป็นเมียฝรั่งน่ะ เมียฝรั่งน่ะคือสิมีเงินหลายเนาะจั่งซี้นะจ้ะเขาเจ้าถามนะมันสิมาเว้าสู่ฟังว่ามันสำบายบ่ โอ้ย กว่าสิได้มาอยู่เมืองนอกเมืองนาเด้อจ้ากว่าสิมีเงินมีหยังได้กลับบ้านนี่มันยากลำบากแท้ตั้งแต่มื้อแรกที่มา ตั้งแต่มื้อแรกที่มาอยู่ฝรั่งเศสนี่สั่วสิได้บัตร อั่น วีซานี่จ้ะวีซาติดตามสามีมานี่สั่วสิได้บัตรอยู่นี่สั่วสิได้บัตรสั่วสิได้เฮ็ดงานนี่ โดนเด้อจ้ะสั่วสิได้เฮ็ดงานสั่วสิได้บัตรนี่ต้องท่าโดนเด้อท่าซื่อๆบ่ได้เฮ็ดหยังท่าเบิดมื้อเบิดวันท่าไปจั่งซั้นล่ะเป็นเดือนเป็นปีเป็นเดือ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 นเป็นปี ท่าบัตรนะจ๊ะท่าบัตรปีกว่า ปี ท่าบัตรปีหนึ่ง ท่าบัตรบ่ฮอดท่าบัตร8เดือนท่าบัตร8เดือน แล้วก็ท่า บัตรสุขภาพ carte Vitale 6เดือน มันก็ปีเนาะจ้ะปีกว่าสั่วสิได้ครบเฮ็ดงานก็บ่ได้จ้ะ สั่วสิได้เฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ สั่วสิมีเงิน สั่วสิมีเงินเฮ็ดงานกลับบ้าน มาอยู่เมืองนอกก็บ่ได้ว่าสิสำบายเด้อพี่น้องเด้อซุมผู้เจ้า ซุมผู้เจ้า บ่ได้ว่าสำบายคืออยู่บ้านเราเดะ อยู่นี่มันบ่สำบายคืออยู่บ้านเราเด้ออยู่เมืองนอกเมืองนานี่ เขาเจ้าว่าโอ๊ยสำบายเนาะ ไปนอกไปนาอยู่พู้นนาว่าซั้น โอ๊ย พี่น้องมาเบิ่งแหน่ เฮ็ดงานก็ไปแต่เช้าเลิกงานก็เลิกค่ำค่ำเสาร์อาทิตย์ก็บ่ได้ไปไส พี่น้อง เฮ็ดงาน เก็บเงินซื้อตั๋วเมียบ้าน ไปเที่ยว เที่ยวฮอลิดง holiday เขาเจ้าพากันไปเที่ยวอั่นภาคเหนือภาคใต้นี่ แม่มะลิบ่ได้ไปไส พี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปไสดอก เก็บเงินไว้ท่าเมีย เก็บเงินไว้ท่าเมียบ้าน คิดฮอดบ้าน คิดฮอดคนอุดรคนอำเภอทุ่งฝนบ้านทุ่งฝน อยากกลับบ้าน ไปหาพ่อหาแม่หาน้องหาลูก อยากกลับบ้าน ปีหนึ่งได้กลับเที่ยหนึ่ง เที่ยหนึ่งก็เที่ยละโดนๆ 2-3 เดือนว่าไปเนาะจ้ะเนาะ 2-3 เดือนว่าไป อยู่บ้านจนเขาเจ้าเบื่อขี้หน้าแล้วค่อยกลับคืนมาฝรั่งเศส จั่งซี้ล่ะ ตามประสา สั่วสิได้มา สั่วสิได้บัตร สั่วสิได้เฮ็ดงานเนาะ ให้มันยากลำบากแท้ เขาเจ้าคือว่า โอ้ย คือสิสำบายเนาะ บ่สำบายอย่างที่คิดดอก เมื่อย สั่วสิได้อิหยังมาแต่ละหยอกแต่ละอย่างนี่ ประสบการณ์แต่ละอย่างนี่ยังผ่านไป แนวอยากแนวกินคือกันพี่น้อง ปลาแดกก็บ่มี อยากกินปลาแดกอยากกินหยังนี่ เข้าไปซื้อในเมืองยากคัก ข้าวนอกข้าวเหนียว ไคแหน่แต่กลับบ้านได้ห่อมา เคยได้กินห่อปลาแดกน้ำปลา ผงชูรส รสดี ได้ห่อมา อันนี้ก็เป็นมาเว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามาอยู่ฝรั่งเศสคือสิสำบายนะ ผู้เขาเจ้าว่านะ คือสิสำบาย คือสิมีเงินหลายนะ โอ้ย ก็เงินก็บ่ได้หลายปานใดดอก ก็พอมี พอได้เก็บจ้า พอได้เก็บ พอได้เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานให้พ่อให้แม่อยู่ พอได้เก็บ พอได้ใช้ อยู่ทางนี้ก็ได้ พอได้เก็บ พอได้ใช้ พอไว้ให้ซื้อนั่นซื้อนี่ให้ลูกให้เต้า ให้น้อง ให้ญาติพี่น้อง พอได้ส่งเงินเมียบ้าน ก็ส่ำนี้ก็เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ชูแบบบ่อยากได้ บ่ได้อยากได้หลายคักดอก เอาพอเจ้าของเก็บส่งเมียบอกเมียบ้าน พอเจ้าของมี บ่ต้องมีมากก็ขอให้มีตลอดตลอด เข้ากระเป๋ากระเป๋า จั่งซี้นะ ก็มาจ่มไปจั่งซั้นล่ะพี่จ้า พี่น้อง อิหยังก่อน เขาปิดอันล็อกดาวน์แหมพี่น้อง ฝรั่งเศสเขาปิดล็อกดาวน์แล้ว 1 เดือนว่าซั้น 1 เดือน คนไปเฮ็ดงานก็ไปเฮ็ดงานได้อยู่ แม่มะลินี่ได้เฮ็ดงานจ้ะ โชคดี เขาล็อกดาวน์ บางคนก็บ่ได้เฮ็ดงาน แต่ว่าแม่มะลิได้เฮ็ดงาน แม่มะลิโชคดีล่ะ ที่ได้เฮ็ดงาน คันบ่ได้เฮ็ดงานนี่คิดยากคักคัก สิเอาเงินทางใดส่งเมียบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เป็นผู้ใดเป็นผู้ใดก็คิดยาก คิดนำทางคนทางบ้านเนาะ เป็นคือกันบ่ เนาะ บ่ว่าแต่คนมาเฮ็ดงาน บ่ว่าแต่คนเฮ็ดงานต่างประเทศอะหยังดอก พู้น ซุมเขาเจ้า อั่น ติดล็อกดาวน์โควิดอยู่ทางเกาหลีเกาหยังพู้นล่ะ เขาเจ้าคือสิคิดพ้อทางบ้านคือกันกับคนทางฝรั่งเศส คือจั่งแม่มะลิทางพี้คือกันนั่นล่ะเนาะ คันบ่ได้เฮ็ดงานก็คือสิบ่มีเงินส่งเมียบ้านจั่งซี้นะ ผู้ใดก็คิดจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าบ่ คิดแล้วแต่สินั่นเนาะ มาอยู่ฝรั่งเศสอยู่ต่างประเทศมันก็บ่ได้ง่าย มันก็บ่ได้ง่ายคือจั่งเขาเจ้าถามเขาเจ้าเว้าล่ะ มันคือสิดี มันคือสินั่นน้อนะ มันก็บ่ได้ง่ายดอกเด้อจ้า แต่ว่ามันก็มีความสุขอยู่ เฮ็ดงานเก็บเงินได้เมียบ้านซุปีนี่ก็โอเคแล้ว ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ให้กดไลก์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้าให้เป็นกำลังใจให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป <laughs> ฝากแหน่เด้อจ้าฝากช่องใหม่ๆในอ้อมกบอ้อมกอด <laughs> ฝากช่องใหม่ๆแหน่เด้อจ้าฝากช่องน้องใหม่แหน่ ฮ้องก็เริ่มเฮ็ดจั่งซี้นะอายๆๆแหน่ เว้าผิดเว้าถูกก็ว่ากันไปหั้นนะ ผู้ใดมักก็กดไลก์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้า อันผู้ใดอยากฟัง คันผู้ใดอยากฟังเรื่องแม่ย่าลูกสะใภ้ สิมาเว้าสู่ฟังเด้อคันผู้ใดกดไลก์กดแชร์กดติดตามหลายๆก็ฝากแหน่เด้อจ้า วิดีโอหน้าสิพามาเว้าพื้นย่าให้ฟังคันอยากฟังสิพาเว้าพื้นย่าให้ฟัง คันผู้ใดอยากฟังก็ กดติดตามเด้อจ้ากดติดตามกด Subscribe กดแชร์ แม่มะลิคนนี้แหน่เด้อจ้า บ๊ายบายสวัสดีจ้า